สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พิมจะมาทำทรีทเมนต์ผิวหน้าอยู่บ้านง่ายๆ ด้วยนูสกิน เอจล็อคลูมิสปา เป็นเครื่องมือนวัตกรรมเพื่อทรีทเมนต์ผิวหน้าของเรานั่นเองค่ะ ตัวนี้พิมใช้ล้างหน้าวันละสองครั้งก็คือเช้าเย็นสามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะทุกคน ตัวนี้การเคลื่อนไหวเป็นแบบเฉพาะตัว หลังจากที่พิมใช้รู้สึกติดใจแล้วก็ประทับใจมากๆเลย ไม่เพียงแต่อ่อนโยนนะคะทุกคนยังรวมสองประสิทธิภาพที่มากกว่าแค่ทำความสะอาดผิว นั่นก็คือทั้งฟื้นฟูผิวและทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึก ใช้งานง่าย จับง่ายมาก หลังจากที่พิมพ์ใช้เสร็จเนี่ยรู้สึกได้เลยถึงผิวเนี่ยนุ่มมากน่าสัมผัส ผิวแลดูกระจ่างใส รูขุมขนแลดูกระชับ รู้สึกผิวหน้าดูสดชื้นขึ้น ผลัดเซลล์ผิวให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนและชุ่มชื้นอยู่เสมอ แค่หนึ่งขั้นตอน สอง นาที เอาอยู่จริงๆ อยากแนะนำเพื่อนๆให้มาลองใช้กัน จะรู้สึกติดใจเหมือนที่พิมพ์ใช้เลยค่ะ ของแบบนี้ไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆต้องมีไว้ติดบ้านนะทุกคน ใครอยากผิวหน้าสัมผัส ผิวนุ่มชุ่มชื้น ผิวหน้าเรียบเนียน อย่าลืมไปหาลองมาซื้อใช้กันนะคะ บ๊ายบาย